ก็พอแล้วพอแล้วค่ะนะ
เดี๋ยวช่วย
ลุงผมช่วยสองร้อย
ต่อยหนึ่งร้อยนะครับ
อันนี้ก็
ลุงจิม
รอคิดตังค์นะคะ
ลุงจิมออกให้หนูด้วย
ผมกัน
ลุงจิม
เอาลุงผมช่วยสองร้อย
ลุงจิมออกให้หนูก่อน
ผมจะแค่นี้ครับ
เอา
สอง
ยายช่วย
เอาของแอน
ได้ก็ได้ ยังถือมาอยู่บ่
ยังไง อ๋อไปกินเงินบ่
เออเสียงมากินอยู่เฮือนพุ่นล่ะ
อ๋ออาจารย์เนาะ
ถึงเปล่า
ไม่ถึงก็ใส่เข้าไปอีก
อ่า
เออ
ร้อยเท่าไหร่ของแอนนะนับดู ยืมแล้วแอน
ยืมดิ
ร้อยละเศร้าเด้อ
ร้อยหกสิบได้
กี่ ไม่ถึงหรอกมั้งนั่นน่ะร้อยสี่สิบหรอ
เริ่มลงแล้ว
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ
ช่วยกันทั้งยูทูบทั้งลุง
ร้อยหกสิบแล้วลุง
อืม
ค่ะ อ่าเอ็ดยูทูบเบอร์ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เอ๊ะผลิตภัณฑ์เรานี่มียาสระผมไหมผลิตภัณฑ์เรา
ช่วยกันคนละ
ของลุงไม่มีเนาะ
ยัง
โอ้
โอ้ย
นี่ค่ะ เป็นขนมนะคะ
ก็จิมมี่ถึงกับโอย
ที่เราจะนำกลับไป
ตอนนี้เราก็ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยเนาะ
คิดได้ไหมนั่นฝากซื้อยาสระผมเลยมา
หืม
ขวดหนึ่งมา
โอ้ยเอาซันไลต์สะอาดสะอาดพี่กิม
โอ้ยว่าไปแล้ว
โอ้ย ถึงกับโอย
ยาสระผมอย่างเดียวแล้วเพราะว่าไม่ไม่ใช้ครีม
เอามองหายังจะเห็นได้ยัง
เอาไปห้องมาไหม
ซื้อ
มองมาเลย
มื้อมื้ออื่นจะว่ากันไหมอีกลุงเอาเอาเท่าที่
อืมเอาที่รวมกันเลย
อันนี้สักก่อนมื้อนี้
ไปมอบให้เขา
ตะกร้าแม่ก็มีครบนะคะมีทิชชูทิชชู่มาหมด
อืมอันนี้เขาต้องใช้อยู่แล้ว
ผ้าถุงอะผ้าถุงเห็นเขาซื้อไปผืนเดียว
มีบ่อยู่ต้องใช้
มีผ้าถุงไหมคะ
นี่
ไม่มีลุง
หลายเทมันนี่
ผ้าถุงมันต้องร้านเตางอยเนาะ
พัสดุนี้ไหมครับ
ใช่ขยับไปซ้ายนี่นะมันจะไปโดนไอ้นั่น
เมื่อกี้ค่อยลบทิ้งไปแล้วคลิปแรกนะ
เออ เออ ผมก็โดนอยู่นี่
ยายสมอนลบทิ้งไปแล้วเมื่อกี้นี่มันโดนไปนิดหนึ่ง
โดน โดนอยู่หรอก
อันนี้คิดยัง
ผมครบ
ยายไม่รู้นะ
ร้อยบาทนะครับ
ก็เลยลบทิ้งไปเลย
สามร้อยล้าน
เป็นแบบนี้ไหมแบบสมุนไพร
เออเอาอะไรก็ได้ฝากมาเอาเดี๋ยวให้ไปคิดต่างหากนะ
อืม
มันสาดีอยู่ว่าอะไร
ใช้ดีใช้ดี มันเป็นสมุนไพรแล้วต้อง
เอาไปขึ้นรถเลยก็ได้
เออไม่ต้องก็ได้แอนเอาคืนไป
เอา
เสียเวลา เสียเวลาไปซื้อกับแม่มาต่อยดีกว่า เอาว่างเลย
เอาไปขึ้นรถตั้งคงก็ได้ วิ่งจวดดี
เอามามาเอามาให้ยายจ่ายให้
เอาคืนเขา
แกวิ่งจวดดี
ถ้างั้นนะ
มามามันมันจะคิดยากอีกไปซื้อที่กกอกไงยาสระผมเฉยๆ
บอก อ๋อ
เดี๋ยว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 ฝากความแป๊บหนึ่ง
เอาของที่ยังไม่ได้คิดตังค์มาแล้ว
ไม่เอา
มาเดี๋ยวลองนะ
เปรี้ยวอร่อย
อุ้ย
จัด
อยากกินอันนั้น
อเล็กซี่
มันเป็นยังไง
อันไหน
ข้าวหอม
แต่กินง่าย
มันเป็นเหล้าขาวแต่ว่ากลิ่นมันจะนี่เลยอ่ะเออกินกิน
เราขาวอะไรได้กินง่ายก็เราขาวอ่ะ
กลิ่นมันจะคล้ายๆโซจู
ข้าวโควิดกัน โซจูรสไหมค่ะ
เฮ้ยรถรถเฮ้ย นี่ประกันเหรอบอก เดี๋ยวมานิมาแรง ไอ้
ห้าบาท
มีข้าวกับตูคือเก้าค่ะนะ
หนึ่งพันหกสิบบาท
หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้าหนึ่งร้อยสิบห้า
เราก็เป็น
สวัสดีค่ะ ก็มาถึงแล้วนะคะนี่
อันนี้กาแฟของพี่เขา
อ่ะ
นี่นะคะ
อันนี้
เปิดลุงจิมเปิด
เอาตัว
ขนม
เบาะก่อนแล้วจะได้ช่วยขนของ
เอาตัวเดี๋ยวๆเอาเอาตัวที่นั่นให้เขาด้วยไอ้เครื่องดื่มอ่ะเครื่องดื่มเอาไว้ให้พี่ชาย
โอเคอ่ะยายสมอนปิด
เดี๋ยวลูกให้แม่ลงก่อน
เอาแล้วลุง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 
อ่าเอาไปวางไว้ก่อนเอาไปวางไว้ก่อน
เอาอีกลูกเอาอีก แยกเครื่องดื่มด้วยเนอะ
เอาเครื่องดื่มออกมาให้พี่เขาก่อนเด้อ
เอาน้ำมาให้
เอาวางก่อนวางก่อน
ได้เลย
วางก่อนครับวางก่อนลูก
เอาครับครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้กินอะไรครับ
ลงเข้าไปถ่ายรูปก่อน
พรุ่งนี้กินอะไรครับตอนเช้า
พรุ่งนี้กินอะไรครับ อันนี้เยลลี่อ่ะเอา
โอ้ย
เยลลี่
โอ้
เห็นไหมเห็นไหมลุงก็ดีใจเห็นไหม
ไอ้เครื่องดื่มนั่นน่ะ
เอากาแฟแล้วเด็
ไอ้
น้ำน้ำโคกน้ำสมน้ำมัน
ตัวกาแฟไปนู่นน่ะเอาไปให้ผู้ชายอ่ะ
กาแฟกับขนมอ่ะ
ครับ
ขนมไม่ได้เหรอ
มันมีพวกน้ำองุ่นน้ำมันนั่นอยู่นะ
แต่ไปดูดิ
อาถือทาเนี่ยไปเบิ่ง
ดูไปดูก่อน
ไปเข้าไปดู
ครับครับ
ครับลูก เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอดูกาแฟหน่อยกาแฟอยู่ในนั้นไหม
ครับครับ เดี๋ยวเอาเครื่องดื่ม เดี๋ยวเอาเครื่องดื่มมาให้พวกที่ไปเฝ้ารถอ่ะ ครับ
ขอดูกาแฟก่อนลูก
ครับ
ขนาดเจ็บใช่ไหม
ครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
เออเอากาแฟไปให้พี่เขา
โอ้ย
ให้น้องเขากิน เออเอาถุงนี้แหละไปให้พี่เขาอ่ะ เออ ให้เขากินกับกาแฟ
เอาแล้วก็ที่ที่ที่ใช่อ่ะ
ที่แช่ก็มีใช่ไหม
พี่แช่อยู่รถเจ้า
เด็กๆดีใจใหญ่เลยค่ะได้ขนมแล้ว
อันนี้ขอคืนนะคะ
เอาให้เด็กกล่องหนึ่งก็ได้
เพราะว่ากาแฟนะ
อันนี้อะไร
นะมันสามกล่องนี่นะเอากล่องขนมนะมันสามกล่องเอาให้เด็กกล่องหนึ่งก็ได้
ฮะ อ่ะอันนี้เยลลี่ของหนูอ่ะ
มันมีตั้งสามกล่องเอาลูกเอาเอาลูกอ่ะเออ
เอาไปเอาเอาไป
เอาลูกอ่ะ
ครับ
เอ้ย
เขาจะได้กินหลายๆรส
นูคนนี้ได้แล้วนะ
เนี่ยครับเอาเลยครับ
เอาเลยเลือกเลยเลือกเลยครับ เลือกครับ
อันนี้อะไร เอาไปให้นู่นบ่
อันนี้กาแฟกาแฟ
ไปให้คนข้างล่าง
เดี๋ยวตัวแช่ก็อยู่นู่นใช่ไหมบนรถ
อยู่ในรถอยู่ในรถก็ใช่
ไป
ไปเลยนะครับ
โอเคนะครับ
กลับแล้วนะ
โอเคครับ
พักผ่อนนะครับพักผ่อนนะครับป้าจันหอม
ครับ
เคารพสถานที่ด้วยเด้อ
เอาให้แกไม่ฟังเลย
แต่ไม่ฟังนะ
ป้า
ป้าจันหอมครับ
ป้าจันหอม
ป้าจัน
เขาเคารพสถานที่ด้วยเด้อ
พี่จันหอมกลับกันให้พี่ให้แม่แม่ๆเขาพักผ่อน
อย่าทำอะไรให้เป็นห่วงนะ โอเค โอเค
โอเค
โอเคครับ
ครับ โอเคครับ
ไปจ้า
หายไวๆนะครับผู้บาดเจ็บหายไวๆนะครับ
หายไวๆนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเยี่ยมใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเยี่ยมใหม่พรุ่งนี้เอาอะไรลูกพรุ่งนี้เอาอะไรครับพรุ่งนี้เอาอะไรครับหืมหืมครับ
กินข้าวได้กี่คำแล้วนี่
ไป อืม
กินข้าวได้กี่คำแล้วคะลูก
ข้าวข้าวที่ผมมามา มันจะเป็นกะเพราไก่ ผมคิดว่าอยู่ใต้น่าจะน่าจะไม่ทานหมู ผมก็เลยไม่สั่งวัดกะเพราหมูให้โอเคครับไป
ไปกัน
ไปโอเคครับ
มืดแล้ว
กลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปครับ
กลับก่อนนะคะแม่
ครับ
สู้ๆครับลูก
ขอช็อตบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเราพรุ่งนี้มาใหม่เดี๋ยว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะครับ
ขนม ขนมขนมกินให้หมดเลยนะ
แบ่งแม่แม่ๆด้วยเด้อ
เออ ผู้ใหญ่กินได้นะคะ ผู้ใหญ่กินได้นะ
อันนั้นถุงถุงนั่นถุงนั่นน้ำมันนี่ไปเอานี่เอานี่กาแฟเลย
แม่แม่เอาถุงนี้มา ถุงไหนลูก
มามาขึ้นรถเด้อ
ค่ะแล้วแล้วก็เนี่ยค่ะ
มันมีถุงเดี๋ยวเอาถุงน้ำแม่มาต่อยมาใส่
เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะทุกคนจ้ะ
กาแฟ
ค่ะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ไป let's go
ขึ้นรถครับขึ้นรถ
ไปให้หมดเลย
แม่บอกว่าให้ลุงยื่นให้แกเลยจะได้ไม่ต้องไอ้ยุ่งยาก
ไม่ต้องลง
นั่นแหละ นั่นแหละ ให้พี่ให้ลุงจิมมี่ยื่นให้เลย
เชิญขึ้นแล้วเหลือแต่เจ้า
ไปเนาะ
ไม่ เดี๋ยวให้หนูปิด
ไว้นี่ละ
ขึ้นรถขึ้นรถ